สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับกราบสวัสดีและต้อนรับแฟนมวยผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับวันนี้คือวันสำคัญครับท่านผู้ชมวันที่เราจะร่วมเปิดม้วนฟิล์มประวัติศาสตร์ฮะเพื่อเดินทางย้อนเวลากลับไปสู่ค่ำคืนที่วงการมวยไทยและวงการต่อสู้ระดับโลกต้องจารึกไว้ท่านผู้ชมครับเนี่ย นี่เป็นการชกครั้งสุดท้ายนะของสามารถพยัคฆ์อรุณครับใน บทอำลาแห่งความอัจฉริยะของแกครับก่อนที่จะไปชกมวยสากลนะท่านผู้ชม นี่ครับ คู่นี้ถ่ายทอดสดมาจากประเทศเยอรมันนะท่านผู้ชมครับ ปีพศสองห้าสามเจ็ดนะฮะท่านผู้ชมครับมานี่ฮะเจอกับไมเคิลเลียวฟันฮะ นักชกผู้กระหายชัยชนะครับที่พร้อมจะสกัดกั้นไม่ให้ตำนานผู้นี้ก้าวไปเดินได้อย่างสง่างามมาวางแบบนั้นท่านผู้ชม ไมเคิลทีบทักทายสามารถก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเพชรฆาตหน้าหยกจริงๆครับสามารถพยัคฆ์อรุณคนนี้ท่านผู้ชมโอ้โห ดูครับ ความอัจฉริยะการใช้อาวุธแม่ไม้มวยไทยของแกฮะ วันนี้จะมาครบเครื่องหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมท่านใดอยู่ในเหตุการณ์นี้บ้างหรือเปล่าครับโอ้โหนี่เตะขวาหนึ่งทีครับสามารถฮะ ลูกเก่งของแกคือลูกถีบนะครับท่านผู้ชมถีบหงายเงึงหงายท้องกระเจิงเวลาโอ้ถ้าแกได้ถีบนะโอ้โห นี่ครับวันนี้ได้เปรียบครับสามารถครับ เรียกว่าครูสามารถเลยก็ได้ครับท่านผู้ชมเขาเปิดค่ายมวยนะครับสามารถพยัคฆ์อรุณปัจจุบันอยู่ครับนี่เตะแข้งซ้าย คืนครับสามารถ พยายามเดินเข้าหานะสามารถ เรียวซัดวนนะฮะวนออกข้างครับท่านผู้ชม สา สามารถวางแข้งขวาตอนนี้โอ้ยวางแข้งขวาขึ้นครับอ่าไม่ขึ้นก็คืนเหมือนกันนะอุ้ยนี่ครับจังหวะหุกมาตามจับแข้งได้ สาตอนนี้สามารถดึงหลบได้ไม่ล่วงนะท่านผู้ชม โอ้โห ดูครับ อัจฉริยะการใช้ แม่ไม้อาวุธมวยไทยของแกท่านผู้ชมครบเครื่องจริงๆครับ สายตานี่อย่างกับเหยี่ยวท่านผู้ชมคมจริงๆครับท่านผู้ชม อู้จังหวะฮุกซ้ายเข้ามาครับไมเคิล สามารถยังไม่อะไรเยอะนะครับแกเดิน ขู่เดินบท ดูครับพยายามจะคุมเกมมาท่านผู้ชมวางแข้งขวามาครับไมเคิลบวกได้แข้งซ้ายคืนครับมาโอ้โหจับดอกนี้ครับมาพลิกสามารถลงยุงล่างครับท่านผู้ชม ดูฮะมาโอ้โห นี่ครับได้เสียงปรบมือคนดูโอ้โห โอ้มาฮะ มา ครูสามารถยังไม่อะไรนะครับแกยังเดินหน้านิ่งครับตีหน้ายักษ์ขู่ท่านผู้ชม เดินเข้าหาแบบนี้นี่มามันน่าเหลือเกินครับ ดูว่าการให้มิดชิดนะครับไมเคิลครับเตือนไว้ก่อนนะฮะท่านผู้ชมโอ้โห นี่ครับเดินบี้เดินเข้าหา กระชับเวทีเข้าไปทีนี้ทีนี้ครับท่านผู้ชม มิวจังหวะจิ้มซ้ายมาครับมาเลี้ยวฟัดเตะโอ้โหเตะขวาล่วงครับเจ้าตัวล่วงไปเองนะฮะ ไมเคิลเลียวฟัดครับมาปราดเปรียวดีเหลือเกินครับ ไมเคิลนี้ แกว่องไวดีนะฮะท่านผู้ชมเข้าออกมาโอ้ตีวางแข้งซ้ายครับหน้า ซ้ายหน้านะฮะจังหวะจิ้มซ้ายคืนเข้าไปไมเคิล จับได้โอ้โหแกหักสามารถลงอยู่ล่างครับโอ้โหเอามา โอ้โหจังหวะหักเนี่ย นี่ครับแกลุกขึ้นมาไม่สะทกสะท้านอะไรครับครูสามารถฮะโอ้ย ลุกขึ้นมาอีกครั้งท่านผู้ชมนี่ฮะโอ้ย เพชรฆาตหน้าหยกจริงครับดูฮะเดินเข้าหาอีกแล้วครับ ไมเคิลจิ้มฮะโอ้โหโดนในเข่าสวนเข้าไปครับ นี่ฮะโอ้โหแกโหนครับแล้วไมเคิลก็ดันมานะฮะโอ้โหมานี่พยายาม กรรมการเข้าไปเตือนแต่ไม่รู้เตือนอะไรนะโอ้โหแกก็ไม่ได้ไถหน้านะแกถอยหลังหนีนะท่านผู้ชม มา สามารถเดินเข้ามาต่อครับวางแข้งขวาหนึ่งทีครับไมเคิล เอาใจช่วยครับเตะซ้ายเข้ามาเตะหัวเข่านะครับของสามารถฮะ ครูสามารถเดินเข้าหาท่านผู้ชม หมดยกที่หนึ่งครับ มาต่อเกมมันยกที่สองฮะคู่นี้ชกกันห้ายกนะฮะชกในประเทศเยอรมันนะท่านผู้ชมถ่ายทอดสดมายังประเทศไทยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมท่านใดอยู่หน้าจอทีวีชมกันถ่ายทอดสดคู่นี้บ้างหรือเปล่าครับหรืออยู่อยู่ในขอบสนามบนเวทีแห่งนี้ท่านผู้ชมมันคงจะมีมนต์ขลังจริงๆวางแข้งซ้ายหนึ่งเทียบสามารถ มาคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะฮะว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงครับคู่นี้ โอ้แกโหนอีกแล้วแกอีสับศอกครับท่านผู้ชมโอ้ย อูแบกกันมาครับไมเคิลโอ้นี่ครับโดนนะครูสามารถ โอ้โหแกวนซ้ายวนขวาแล้วจิ้มแบบนี้ท่านผู้ชม มา ใช้ความคิดมากกว่ากำลังครับมาครูสามารถคนนี้ท่านผู้ชม การออกอาวุธแต่ละดอกนี่ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูฮะ เอาไมเคิลฮะ วนออกเตะซ้ายครับมาจังหวะเตะลบล่างจริงครับไมเคิล สวยฮะ แบบ ผู้ชมแกชอบนะครับชอบไมเคิลออกอาวุธครับมา สามารถพยายามเดินประกบเข้าไปอยู่นะครับกระชับเวทีเข้าไปทีนี้ท่านชม ไมเคิลวางแข้งซ้ายสามารถบวกด้วยหมัดขวาออกมาครับโอ้โหเอา ไม่จะเตะเพลินนะครับสามารถรอบวกอยู่แล้วครับ สายตาแกดีด้วยครับท่านผู้ชมเตะซ้ายหนึ่งทีครับโอ้ไมเคิลเตะรวบล่างดอกนี้ไม่ล่วงครับท่านผู้ชมดูฮะความฉลาดของแกเอาไปโหนคู่ต่อสู้แบบนี้ฮะโอ้โห ได้เปรียบคู่ต่อสู้ฮะ ให้ไมเคิลแบกน้ำหนักของตัวเองเราไปครับโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชม ให้คู่ต่อสู้กินแรงไปเรื่อยนะครับ ดูครับ แล้วแกก็เดินเข้าหาแบบนี้ฮะครูสามารถ มา เดินเข้ามาครับ ไมเคิลพยายามวนออกซ้ายออกขวานะฮะมาสามารถนี่เดินบี้ดีจริงๆครับดูครับ กระชับเวทีเข้ามาเรื่อยๆครับ วางแข้งขวาท่านผู้ชมโอ้โหกระซวกด้วยเข่าซ้ายตามครับอุ้ยไมเคิลพยายามคืนด้วยหมัดฮะนี่ครับโอ้ยสามารถดึงมาเตะครับมา จับฮะกรรมการอุ้ยดูแกไมเคิลสับศอกครับท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยอุ้ย ไอ้เข่าสามารถนะท่านผู้ชมดูฮะกรรมการเข้ามาแยกครับมา แกสับศอกใส่สามารถเฉยครับตักทีครับ มาสามารถ ผูสามารถครับท่านผู้ชม นี่ศาสตร์แข้งซ้ายคืนครับมา เกมนี้เริ่มจะเดือดปะทุขึ้นมาเรื่อยนะปะเกมเริ่มจะร้อนครับท่านผู้ชม ดูฮะ ไมเคิลเลียวฟานี่แกกระฉับกระเฉงดีเหลือเกินครับพูดออกหมัดมาเป็นชุดอีกแล้วครับมา นี่ครับสามารถหักศอกซ้ายคืนนะครับท่านผู้ชม ไมเคิลพยายามคืนด้วยศอกซ้ายของแกนะโอ้โหแกตั้งศอกวิ่งเข้ามาหาสามารถครับท่านผู้ชม ไม่กลัวฮะคุณให้อะไรผมมาผมให้คืนหมดฮะโอ้โหวางแบบนั้นนะท่านผู้ชม มาสามารถเดินครับ กูสามารถเดินวางแข้งซ้ายหลุดครับมาโอ้โหแกโดดเตะเป็นอะไรครับโอ้โหนี่ฮะ โอ้แกออกอาวุธได้คล่องแคล่วมากฮะไมเคิลเลียวฟัดท่านผู้ชม ดูครับจังหวะออกอาวุธของแก โยกซ้ายโยกขวานะออกนะฮะ สามารถเรานี่นิ่งจริงๆครับดูครับนิ่งพยาดุดหินน้ำพูดมาต่อครับยกนี้เดือดนะท่านผู้ชมยกที่สามฮะมา ยกนี้รับรองครับครูสามารถไม่นิ่งอีกแล้วท่านผู้ชมมันเป็นยังไงครับเดี๋ยวมาดูท่านผู้ชมมาเดินเข้าหา ดูครับ เดินนะ ยกกาต่ำๆแบบนี้ท่านผู้ชม มา เดี๋ยวฟัด เดี๋ยวฟัดวนออกซ้ายออกขวาไม่กล้าออกเหมือนกันครับเตะซ้ายออกมาครูสามารถเดินเข้ามาครับ พยายามจะเตะไม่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 ออกนะดอกตะกี้ครับท่านผู้ชม ถีบจับได้ไม่ได้ครับท่านผู้ชมมานี่ครับบีเข้าหาเริ่มเดินไวครับเริ่มเดินไวสาดแข้งซ้ายครับจิ้มเข่าขวาสามารถตีครับ โอ้แล้วก็หักล่วงอยู่ล่างครับมาเลยไมเคิลเลียวฟัดล่วงอยู่ล่างนะฮะมา เดินมาอีกครั้งครับ ครูสามารถทำยังไงฮะ ยกนี้ เดี๋ยวไฟก็ไม่กล้าออกนะครับวนซ้ายวนขวาท่านท่านผู้ชมรู้ว่ารูปเกมยกที่สามนี้จะไม่เหมือนเดิมแน่นอนฮะถีบออกครับครูสามารถ ดูครับ เดินเข้าหาเดินไวด้วยนะฮะประกบจะประกบวงในอย่างเดียวครับนี่จับได้ไหมไม่ได้ครับเตะแข้งซ้ายไว้ก่อนครับ มาเดี๋ยวฟัดพยายามถอยออกมาฮะ ไม่รู้จะออกอาวุธไหนครับเดี๋ยวฟัด สามารถวางแข้งซ้ายครับโอ้โหสวยฮะท่านผู้ชมเต็มหน้าอกนะฮะ จับได้ครับวงในฮะทำไงฮะเสียบดีครับมาถามทำไมครับนี่ครับโอ้โหพลิกไหมกรรมการอย่าบังครับมาท่านผู้ชม เอา แยกออกมาก่อนครับมาซัดกลางเวทีครับ มาเกมเริ่มจะเปิดหัวครับหม้อน้ำเริ่มจะเดือดท่านผู้ชม นี่ฮะ เดี๋ยวฟันว่ายังไงครับ มีไหมมีไหมมีฮุกซ้ายเข้ามาโอ้โหจิ้มมาหนึ่งทีครับ สามารถ เดินยังไงครับเดินยังไงครับเดินอย่างนี้ครับเดินไปเสียบโอ้โหยกเข่าขวาตรงนี้ท่านผู้ชมเสียบเข่าขวาแบบนี้ท่านผู้ชมมีแบบนี้ครับคุณเห็นหรือยังครับมาโอ้โห โอ้ยโอ้ย จังหวะ แทงต่ำหรือเปล่าครับท่านผู้ชมอุ้ยกรรมการ โอ้จังหวะแทงต่ำครับมาขอโทษทีฮะโอ้หักคะแนนหรือเปล่าท่านผู้ชม หักคะแนนครับโอ้โห มา มาไม่เป็นไรฮะท่านผู้ชมไม่ได้ตั้งใจนะฮะเจตนาของเขา เจตนาของครูสามารถนี่ไม่แทงกระจับอยู่แล้วครับ จังหวะมันมีพลาดมีพลั้งอะไรเตะซ้ายขึ้นครับเอาจังหวะแบบนี้ครับมาไอ้ฮะเริ่มจะหัวร้อนครับสามารถโอ้จับได้ครับทำไงฮะโฉเสียบดิครับโอ้ยับเข่าซ้ายขึ้นมาท่านผู้ชม เสียบทะลุนี่ครับสับศอกขวาแบบต้องแบบนี้โอ้โห มา โดนหักคะแนนใช่ไหมครับมาไปฟ้องกรรมการใช่ไหมครับไอ้ครับไอ้ครับยัดเข่าขวานี่เคาะไปเรื่อยครับนี่จังหวะโอ้โหหักลงมาเรียวฟัดยุงล่างครับมาดอกนี้ท่านผู้ชม โหล้มลงมานี่จุกนะฮะ ล้มสูงเลยท่านผู้ชม มาต่อฮะท่านผู้ชมอยู่ในเกมกติกาครับ สามารถเริ่มจะหัวร้อนโอ้โห มา ว่ายังไงครับ ต้องมาระบายอยู่บนเวทีครับครูสามารถครับมา ดูครับเรียวฟัดเริ่มจะปรับตัวไม่ถูกครับโอ้โหจังหวะออกเตะของแก จังหวะจิ้มซ้ายไปครับไม่โดนนะนี่ครับโอ้โหยกเข่าเสยออกมาครับครูสามารถนะท่านชมดูฮะแกจับได้ฮะจับได้ลากมาตีไหมโอ้จังหวะนี้โอ้โหไมเคิลเลียวฟัดแข็งแรงจริงครับหักครูสามารถลงอยู่ล่างครับโอ้ยจังหวะสะบัดเอ้ากรรมการเตือนว่าขัดขาหรือเปล่าครับ อ้าวจับคุณมาบทยกที่สามท่านชมโอ้โห มาต่อในเกมยกที่สี่ท่านชม มาครับรูปแบบเกมจะเหมือนเดิมหรือเปล่าครับท่านชมคาดว่าน่าจะไม่เหมือนเดิมครับเพราะว่าหัวเริ่มจะร้อนเรื่อยๆฮะ นี่ครับครูสามารถเดินเข้าหาท่านชม หัวอยู่ไหนครับหัวอยู่ไหนครับหัวอยู่ไหนเสียบซ้ายครับโอ้จับหัวได้เสียบซ้ายเลยครับท่านชมหัวอยู่ไหนครับหัวอยู่ไหนครับมาหัวอยู่ไหนวางแข้งซ้ายครับโอ้ยมาเตะซ้ายสองทีครับท่านชม ไมเคิลเลียวฟาสยังยืนอยู่นะฮะ ยังไม่ตอบไม่โตครับ โอ้ครูสามารถมารูปแบบไม่เหมือนเดิมยกนี้ท่านชม นี่ครับ ไหนพุงอยู่ไหนครับพุงอยู่ไหนครับพุงอยู่ไหน <laughs> ตามหาพุงครับครูสามารถฮะตอนนี้พุงอยู่ไหนเสียบเข่าซ้ายโอ้โหดอกนี้ท่านผู้ชมโอ้ตัวงอเสียบเข่าขวาอีกหนึ่งทีครับหักลงยุงล่างครับโอ้โหไมเคิลเลียวฟาสลงยุงล่างฮะ มา ยกนี้มาหาของครับหาพุงฮะครูสามารถวางโอ้โหเสียบเข่าดอกนี้ท่านผู้ชมสวยจริงๆฮะ เอาไมเคิลพยายามคืนให้เข่าเหมือนกันครับมากระโดดเข่าร้อยท่านท่านผู้ชม คุณมีผมก็มีครับมาแต่แกถอยเยอะไปหน่อยนะฮะโอ้โหมาต้องสู้นะฮะโอ้โหเสียบเข่าซ้ายฮะท่านผู้ชม งัดเข้าไปครับไมเคิลเลียวฟาสคืนด้วยหมัดออกมานะฮะอะไรเงี้ยโอ้โห จังหวะไปตบหลังนะฮะมา กรรมการไปเตือนเนี่ยครับไม่เป็นไรฮะมาต่อท่านผู้ชม เตือนมากใช่ไหมครับนี่โอ้โหยกเข่าขวาเสียบโอ้โหเสียบเข่าขวาสองทีท่านผู้ชมดูจังหวะช็อตนี้ครับโอ้โหเต็มเต็มพุงฮะตับไตไส้ พุงนี่สะเทือนครับไปเสียบยัดเข่าซ้ายทิ้งลงไปอยู่ล่างครับมาไมเคิลเลียวฟาส เอา ยังไงครับ เริ่มจะบู๊ได้เข่านะฮะ ตับไตไส้พุงนี้ต้องทำงานหนักนะฮะโอ้โหไมเคิลเลียวฟาส ครูสามารถเริ่มจะตามของครับอย่างที่บอกฮะตามหาท้องน้อยครับอยู่ตรงไหนครับไม่นี่ครับหมัดหลอกของแกนะท่านผู้ชม อ่าแต่ไฟนี้ยังไม่เห็นลูกถีบของแกนะท่านผู้ชมถีบมรณะฮะท่านผู้ชมมา เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่นำคลิปเก่าๆแบบนี้ฮะคลิปในอดีตที่มัน ยังติดตาติดใจในภาพของกติกามวยไทยอยู่นะท่านผู้ชมนำมาเล่าใหม่อีกครั้งครับนี่ฮะโอ้เสียบเข่าขวาท่านผู้ชมดูฮะ จับได้แกเสียบอย่างเดียวเข้ามาโอ้โหสามารถฮะครูสามารถนะท่านผู้ชม มา โอ้โห ยกนี้ ต่อยฮะนี่ครับเสียบเข่าซ้ายครับทิ้งลงอยู่ล่างครับโอ้โหหัวแทบออกนอกเวทีครับมาไมเคิลเลียวฟาส โอ้ยครูสามารถสะใจฮะตอนนี้เดินตามหาหัวครับเสียบเข่าซ้ายฮะท่านผู้ชมหัวอยู่ไหนครับมาโอ้กระโดดเข่าลอยสวนออกมาครับ หัวอยู่ไหนครับหัวลูฟัดอยู่ไหนครับหัวเลียวฟัดอยู่ไหนเตะขวาคืนครับโอ้โห เต็มพุงฮะดอกนี้ หาหัวไม่เจอหาพุงไปก่อนครับมาจังหวะโอ้โห ไมเคิลเลียวฟัดก็ไม่กล้าไม่กล้าเข้านะฮะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าครูสามารถจะมาในรูปเกมแบบไหนโอ้โหเดาใจยากเหลือเกินครับมา เดี๋ยวก็หน้านิ่งครับเดี๋ยวก็เดินบูครับโอ้โหเอาไงครับ ไมเคิลเลียวฟัดก็งงครับออกฮุกซ้ายไปหนึ่งทีมาจับได้แล้วท่านผู้ชมตีไหมครับโอ้กดฮะโอ้โหกดอยู่ครับครูสามารถดอกนี้ มา ดูครับเดินเข้าหาอีกแล้วครูสามารถว่ายังไงครับ ไมเคิลเลียวฟัดพยายามคืนในแข้งซ้ายออกมานะฮะ แต่ยังหาจังหวะจะโทนของตัวเองยังไม่ค่อยเจอหมดยกที่สี่ครับโอ้โห มาต่อเกมมันยกสุดท้ายยกที่ห้าท่านผู้ชม ยกสุดท้ายยกตัดสินครับ ชกกันที่ประเทศเยอรมันนะท่านผู้ชมครับถ่ายทอดสดมายังประเทศไทยนะครับ ดูว่า ไมเคิลเลียวฟัดพยายามหาจังหวะให้กับตัวเองยังหาไม่เจอครับหามาสี่ยกห้ายกนะท่านผู้ชม มาเดาใจครูสามารถไม่ถูกจริงๆครับไม่รู้จะอารมณ์ไหนครับ ยกห้ามาแกไม่เดินอีกแล้วครับโอ้โหเนี่ยท่านผู้ชม ดูฮะ อัจฉริยะมวยไทยครับเพชรฆาตนายกจริงๆครับมา ก็อย่างที่บอกครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่นำคลิปเก่าๆแบบนี้มาเล่าใหม่ให้ผู้ชมได้รับฟังกันอีกสักครั้งนะฮะ ผิดพลาดประการใดนี่ กราบขออภัยด้วยนะครับมานี่ครับผมเพียงเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมเท่านั้นครับนี่ครับจิ้มเข่าจิ้มยับซ้ายเข้าไปครับครูสามารถฮะ ไมเคิลเนี่ยพยายามวนซ้ายออกขวาไปหาจังหวะให้ตัวเองไม่เจอนะท่านผู้ชมยังหาเป้าไม่เจอโอ้โดนแข้งซ้ายดอกนี้ท่านผู้ชมเต็มเอวอะโอ้อย่าเนี่ยโอ้ระวังมาโอ้โหหาครูสามารถไม่เจอครับหมุนมาตัวจะโดนแข้งของครูสามารถนะ มาแกใจดีเลยก็ไม่ซ้ำนะโอ้โหสามารถนะไม่ซ้ำคู่ต่อสู้นะครับ อู้จังหวะต่อยมาดอกสวยเข้ามาไมเคิลนะ ไปเยอะโอ้โหยัดเข่าขวาอีกแล้วไปเยอะโอ้โหเข่าขวาท่านผู้ชมดูครับเลียวฟัดหนีไม่ออกนะฮะ โอ้ยวงในนี่แกสารภาพเลยครับไปไหนไม่ได้จริงๆฮะมาทางมันตันหมดแล้วจิ้มเข่าขวาท่านผู้ชม มา โอ้โหกดอยู่อ่ะอุ้ย โดนอะไรครับท่านผู้ชม ไม่โดนนะเอาเอาล่วงไปเองเหรอครับมาไอเราก็นึกว่าโดนอะไรจุกไปแล้วโอ้โหแกไปม้วนตัวโอ้โหจิ้มเข่าขวามาดอกนี้ท่านผู้ชมโอ้โห ว่ายังไงครับอยู่หรือเปล่าครับตาพะโอ้โหจิ้มเข่าขวาอีกแล้วครับ ยัดไปสองทีครับโอ้โหมาเสียบเข่าซ้ายครับท่านผู้ชมโอ้โหดูฮะ โอ้หนีไม่ออกครับอย่างที่บอกฮะนี่บิดมามา โอ้โหรับเข่าไปเยอะนะยกที่ห้าเลียวฟาสฮะท่านผู้ชม โอ้โหดูฮะ ผู้สามารถ แกออกได้แกออกครับออกไม่ได้แกก็นี่ครับมาตั้งรับรอแบบนี้โอ้โห ต่อยกับใครนี่ไม่เคยมีหน้าช้ำฮะ ไม่เคยมีเจ็บให้เห็นนะโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชม โอ้ ตำนานจริงๆครับครูสามารถพยัคฆ์อรุณครับท่านท่านท่านผู้ชม ว่าออกมาของไมเคิลนะทำอะไรไม่ได้แล้วนะฮะจังหวะหักลงยุงล่างครับโอ้ย กดไมเคิลเลียวฟัดลงลงไปยุงล่างครับมา มา ปลายยกที่ห้าท่านผู้ชม เลียวฟัดมีของไหมครับปาฏิหาริย์จะมีหรือเปล่าครับท่านผู้ชมโอ้โหเตะขวากลางกลางคอฮะโอ้โห แกไม่ปฏิปต่ออาวุธนะเดินเดินหยุดหยุดท่านท่านผู้ชมมาไมเคิลเลียวฟัด มันทำให้อาวุธ ออกมาไม่เป็นชุดไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับโอ้โห เดินนี่ครับเลียวฟัด หาหมัดหาไม่เจอโอ้โหดอกนี้ท่านผู้ชมมาดูครับล็อกมาอยู่เลยครับโอ้โหหลบหน่อยเดียวครับมารวบมาเลยครับ เลียวฟัดถึงก็งงครับมา โอ้โห สายตาแกดีมากครับครูสามารถคนนี้ หมดยกที่ห้าครับโอ้ยท่านผู้ชม สุดยอดฮะ และนี่แหละครับคือการต่อสู้ในตำนานครั้งสุดท้ายของครูสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับก่อนที่จะไปชก ในมวยสากลครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับอย่างสุดซึ้งนะท่านผู้ชมที่ได้มาร่วมกันจารึกความทรงจำและเป็นส่วนหนึ่งในการย้อนรอยไฟสุดท้ายอันทรงคุณค่าในประวัติศาสตร์ของมวยไทยในไฟนี้ครับท่านผู้ชมครับ สามารถพยัคฆ์อรุณครับได้แสดงให้โลกเห็นแล้วว่าทำไมถึงถูกยกย่องให้เป็นยอดมวยแห่งยุคครับท่านผู้ชมโอ้โห หากท่านชื่นชอบการเดินทางสู่ยุคทองของวงการมวยเช่นนี้ครับโปรดอย่าพลาดกดติดตามและกดแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับเพราะเรายังคงขุดคุยและนำเพชรเม็ดงามแห่งวงการมวยไทยมาให้ได้รับชมกันอีกครั้งนะท่านผู้ชมนำเรื่องเก่ามาเล่าเรื่องใหม่นี่มันสนุกมากนะท่านผู้ชมครับนี่ฮะไมเคิลเดี๋ยวฟัดเป็นฝ่ายแพ้กับให้กับสามารถพยัคฆ์อรุณของเราไปนะโอ้โห โอ้แล้วพบกันใหม่ครับในสังเวียนแห่งตำนานครั้งต่อไปท่านผู้ชมเดี๋ยวจะหาคลิปมันๆแบบนี้มาให้รับชมกันอีกสักครั้งครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณมากครับ